สวัสดีครับ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ผมขอสรุปหลักการคัดเลือกเบอร์มงคลตามพื้นดวงของคนเกิดวันพุธกลางคืน เพื่อให้คุณได้เบอร์ที่ส่งเสริมดวงชะตาได้ตรงจุดที่สุดครับ
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เบื้องต้น เราต้องทราบหลักการเลือกเบอร์พื้นฐานก่อน นั่นก็คือ 1. ห้ามมีเลขกาลกิณี ซึ่งเป็นเลขที่ขัดแย้งกับดวงวันเกิดโดยสิ้นเชิง ควรเลี่ยงไม่ให้มีใน 7 หลักสุดท้าย 2. ผลรวมต้องดี โดยการนำตัวเลขทั้ง 10 หลักมาบวกกัน เช่น 0 บวก 8 บวก x บวก x ผลรวมที่แนะนำคือกลุ่มเลขที่ส่งเสริมความสำเร็จ เช่น 41 42 45 51 54 56 59 63 65 3. ร้อยเรียงคู่มงคล เลขคู่ที่อยู่ติดกันต้องส่งเสริมกัน เช่น 1 5 คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ 4 6 คือเสน่ห์การเจรจา 4. ตำแหน่งเลข 4 ตัวท้าย คือหัวใจหลักของการสื่อสารและการดึงดูดโชคลาภที่รวดเร็วที่สุด เอาละครับ เรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนควรมีเลขที่ดี เลขมงคล และเลขที่ต้องระวัง เลขกาลกิณีอะไรบ้าง เกิดวันพุธกลางคืน เลขมงคลที่ควรมีคือ 1 2 3 7 8 เลขกาลกิณีที่ควรเลี่ยงคือ 5 คู่เลขแนะนำคือ 28 82 38 83 17 71 การเลือกเบอร์มงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรทำบุญเพื่อเสริมเป็นสิริมงคลในชีวิตควบคู่กันไปครับ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์